ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระร่วงยืน กรุหน้าพระธาตุเมืองชลบุรี ที่ผ่านมานะครับ มีการสำรวจและค้นพบหลักฐานแหล่งโบราณคดี สมัยทวารวดี ถึงประมาณ 100 กว่าแห่งเลยก็ว่าได้ครับ และยังมีราว 30 แห่งอยู่ในภาคอีสาน ส่วนอีก 70 แหล่งนั้นอยู่ในเขตที่ราบลุ่มภาคกลางตามลำน้ำเจ้าพระยา แล้วภาคตะวันออก ส่วนที่เหลืออยู่ในเขตภาคเหนือ 2-3 แหล่ง สถานที่ตั้งส่วนมากพบเป็นเมืองต่างๆ บริเวณที่ราบลุ่มใกล้ลำน้ำสำคัญ ติดต่อซึ่งกันและกันได้ง่าย เริ่มจากบริเวณเมืองท่าใกล้ชายฝั่งทะเล ตามเส้นทางการค้าในสมัยโบราณ แบ่งเป็นกลุ่มตามลำน้ำดังนี้ครับ 1. ลุ่มน้ำแม่กลอง ท่าจีน เช่น เมืองนครชัยศรี เมืองกำแพงแสนของจังหวัดนครปฐม เมืองอู่ทองของสุพรรณบุรี เมืองคูบัวของจังหวัดราชบุรี และยังมีเมืองพงตึกของจังหวัดกาญจนบุรี ลุ่มน้ำลพบุรี และป่าสัก เช่น เมืองขีดขิน เมืองซับจำปา เมืองลพบุรี ของจังหวัดลพบุรี เมืองอู่ตะเภาของจังหวัดสระบุรี เมืองศรีเทพของจังหวัดเพชรบูรณ์ และเมืองจันเสนของจังหวัดนครสวรรค์ ลุ่มน้ำบางปะกง เช่น เมืองดงละครของจังหวัดนครนายก เมืองศรีมโหสถของจังหวัดปราจีนบุรี และเมืองพญาแล เมืองศรีพะโล เมืองพระรถของจังหวัดชลบุรี เมืองโบราณของจังหวัดนครปฐมมีการขุดพบพระในยุคทวารวดีได้จากบริเวณวัดกลางซึ่งเป็นวัดล้างถือว่าเป็นพระกู่เก่าที่สำคัญของเมืองนครปฐม ที่วงการพระเครื่องให้ความสนใจครับ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงคือพระร่วงยืน พระร่วงนั่งข้างรัศมีกู่วัดกลาง ในส่วนเมืองโบราณของจังหวัดชลบุรีจากหลักฐานทางโบราณคดีมีสร้างเมืองโบราณ3แห่งคือเมืองพญาแลตำบลบ่อทองอำเภอพนัสนิคมเมืองศรีพะโล ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมืองและเมืองพระรถตำบลพนัสนิคมอำเภอพนัสนิคม ทำให้เชื่อว่าชลบุรีเป็นชุมชนโบราณและเจริญร่วมสมัย กับอาณาจักรทวารวดีประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 และเจริญสืบเนื่องมาจนถึงสมัยลพบุรีประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 โบราณวัตถุขนาดใหญ่ที่ขุดพบได้แก่แท่นพระพุทธรูปทำโดยหินขนาดใหญ่พระพุทธรูปแบบทวารวดีปางนาคปกเครื่องปั้นดินเผา ชิ้นส่วนของเทวรูปพระนารายณ์หินบดยา กังสดาล ส่วนโบราณวัตถุชิ้นเล็กๆที่พบได้แก่พระพุทธรูปสำริดแบบลพบุรีพระพุทธรูปศิลาแบบทวารวดี เป็นพระพุทธรูปปางประทับยืนเหนือตัวพระทัศบดี พระพุทธรูปองค์นี้ชาวบ้านพบที่คูเมืองด้านใต้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเรียกกันว่าพระพนัสบดีเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอพนัสนิคม ใครที่ยังไม่รู้ ว่าพนัสบดีคืออะไรพนัสบดีเป็นสัตว์ที่รวมส่วนผสมของสัตว์พาหนะ ของเทพเจ้าทั้งสามในศาสนาพราหมณ์มีส่วนผสมของครุฑหงส์และโค คือมีปากเป็นครุฑมีเขาเป็นโคและมีปีกคล้ายหงส์ เมืองพะลดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีตำบลหน้าพระธาตุอำเภอพนัสนิคม อยู่ห่างจากตัวอำเภอพนัสนิคมมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ1 กิโลเมตร ไปทางถนนพนัสนิคมถึงจังหวัดฉะเชิงเทรา ตัดทับส่วนหนึ่งของกำแพงและคูเมืองด้านทิศตะวันออกจากโบราณสถานและโบราณวัตถุที่พบ เมืองพะลดจัดว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่สมัยทวารวดี ตั้งอยู่ระหว่างที่สูงและที่ลุ่มมาบรรจบกัน บริเวณรอบเมืองเป็นพื้นที่เหมาะแก่การเกษตรแบบทดน้ำเพราะมีลำน้ำไหลผ่านหลายสายลำน้ำที่ไหลผ่านเข้ามาในเขตเมืองได้แก่คลองหลวงคลองพานทองคลองสระกลาง สำหรับคลองสระกลาง ไหลมาทางด้านทิศใต้ผ่านตัวอำเภอพนัสนิคมและวัดเกาะแก้วมายังคูเมืองพระรถด้านตะวันออกเรียกว่าคลองเมือง ดังนั้นแล้วเมืองนี้นะครับจึงมีสภาพเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมท้องถิ่นเพราะมีลำน้ำต่างๆเชื่อมต่อกับชุมชนรวมสมัยอื่นๆเช่น เมืองศรีมโหสถ ของจังหวัดปราจีนบุรี เมืองโบราณดังกล่าวไม่มีหลักฐานแน่ชัดถึงการเสื่อมสลายเป็นเมืองร้าง ปัจจุบันมีเพียงแต่ร่องรอยของเส้นทางเดินทางจากเมืองศรีพโล ไปเมืองพระรถเรียกว่าถนนพระรถ ถนนนี้ผ่านต่อไปจนถึงชุมชนโบราณศรีมโหสถ ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ในปัจจุบันเรียกว่าถนนขอม จังหวัดชลบุรี โดยเฉพาะที่อำเภอพนัสนิคม ตำบลหน้าพระธาตุที่เดิมเป็นที่ตั้งของเมืองพระรถเคยเป็นที่ชุมชนเก่าในสมัยทวารวดี จนมาถึงยุคสมัยขอมจึงทำให้ปรากฏมีพระที่แตกกรุออกมาเป็นพระยุคสมัยที่สูงเป็นที่น่าสนใจเป็นอันมาก เป็นพระที่มีชื่อเสียงของอำเภอพนัสนิคม และมีความนิยมในวงการพระมากจัดว่าหาได้ยากครับมีชื่อเรียกขานว่าพระร่วงยืนกรุหน้าพระธาตุ พระร่วงยืนกรุหน้าพระธาตุเมืองชลบุรี ที่ผ่านมานะครับ มีการสำรวจและค้นพบหลักฐานแหล่งโบราณคดี สมัยทวารวดี ถึงประมาณ100กว่าแห่งเลยก็ว่าได้ครับ และยังมีราว30แห่งอยู่ในภาคอีสานส่วนอีก70แหล่งนั้นอยู่ในเขตที่ราบลุ่มภาคกลางตามลำน้ำเจ้าพระยา แล้วภาคตะวันออกส่วนที่เหลืออยู่ในเขตภาคเหนือ 2-3 แหล่ง สถานที่ตั้งส่วนมากพบเป็นเมืองต่างๆบริเวณที่ราบลุ่มใกล้ลำน้ำสำคัญติดต่อซึ่งกันและกันได้ง่ายเริ่มจากบริเวณเมืองท่าใกล้ชายฝั่งทะเลตามเส้นทางการค้าในสมัยโบราณ แบ่งเป็นกลุ่มตามลำน้ำดังนี้ครับ 1. ลุ่มน้ำแม่กลองท่าจีนเช่นเมืองนครชัยศรีเมืองกำแพงแสนของจังหวัดนครปฐมเมืองอู่ทองของสุพรรณบุรีเมืองคูบัวของจังหวัดราชบุรี และยังมีเมืองพงตึกของจังหวัดกาญจนบุรี ลุ่มน้ำลพบุรี และป่าสัก เช่น เมืองขีดขิน เมืองซับจำปา เมืองลพบุรี ของจังหวัดลพบุรี เมืองอู่ตะเภาของจังหวัดสระบุรี เมืองศรีเทพของจังหวัดเพชรบูรณ์ และเมืองจันเสนของจังหวัดนครสวรรค์ ลุ่มน้ำบางปะกง เช่น เมืองดงละครของจังหวัดนครนายก เมืองศรีมโหสถของจังหวัดปราจีนบุรี และเมืองพญาแล เมืองศรีพะโล เมืองพระรถของจังหวัดชลบุรี เมืองโบราณของจังหวัดนครปฐมมีการขุดพบพระในยุคทวารวดีได้จากบริเวณวัดกลางซึ่งเป็นวัดร้าง ถือว่าเป็นพระกู่เก่าที่สำคัญของเมืองนครปฐม ที่วงการพระเครื่องให้ความสนใจครับ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงคือพระร่วงยืน พระร่วงนั่งข้างรัศมีกู่วัดกลาง ในส่วนเมืองโบราณของจังหวัดชลบุรีจากหลักฐานทางโบราณคดีมีสร้างเมืองโบราณ3แห่งคือเมืองพญาแลตำบลบ่อทองอำเภอพนัสนิคมเมืองศรีพะโล ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมืองและเมืองพระรถตำบลพนัสนิคมอำเภอพนัสนิคม ทำให้เชื่อว่าชลบุรีเป็นชุมชนโบราณและเจริญร่วมสมัย กับอาณาจักรทวารวดีประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 และเจริญสืบเนื่องมาจนถึงสมัยลพบุรีประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 โบราณวัตถุขนาดใหญ่ที่ขุดพบได้แก่แท่นพระพุทธรูปทำโดยหินขนาดใหญ่พระพุทธรูปแบบทวารวดีปางนาคปกเครื่องปั้นดินเผา ชิ้นส่วนของเทวรูปพระนารายณ์หินบดยา กังสดาล ส่วนโบราณวัตถุชิ้นเล็กๆที่พบได้แก่พระพุทธรูปสำริดแบบลพบุรีพระพุทธรูปศิลาแบบทวารวดี เป็นพระพุทธรูปปางประทับยืนเหนือตัวพระทัศบดี พระพุทธรูปองค์นี้ชาวบ้านพบที่คูเมืองด้านใต้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเรียกกันว่าพระพนัสบดีเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอพนัสนิคม ใครที่ยังไม่รู้ ว่าพนัสบดีคืออะไรพนัสบดีเป็นสัตว์ที่รวมส่วนผสมของสัตว์พาหนะ ของเทพเจ้าทั้งสามในศาสนาพราหมณ์มีส่วนผสมของครุฑหงส์และโค คือมีปากเป็นครุฑมีเขาเป็นโคและมีปีกคล้ายหงส์ เมืองพระรถอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ตำบลหน้าพระธาตุ อำเภอพนัสนิคม อยู่ห่างจากตัวอำเภอพนัสนิคมมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 1 กิโลเมตร ไปทางถนนพนัสนิคมถึงจังหวัดฉะเชิงเทรา ตัดทับส่วนหนึ่งของกำแพงและคูเมืองด้านทิศตะวันออกจากโบราณสถานและโบราณวัตถุที่พบ เมืองพระรถจัดว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่สมัยทวารวดี ตั้งอยู่ระหว่างที่สูงและที่ลุ่มมาบรรจบกัน บริเวณรอบเมืองเป็นพื้นที่เหมาะแก่การเกษตรแบบทดน้ำ เพราะมีลำน้ำไหลผ่านหลายสาย ลำน้ำที่ไหลผ่านเข้ามาในเขตเมืองได้แก่ คลองหลวง คลองพานทอง คลองสระกลาง สำหรับคลองสระกลาง ไหลมาทางด้านทิศใต้ ผ่านตัวอำเภอพนัสนิคม และวัดเกาะแก้ว มายังคูเมืองพระรถด้านตะวันออกเรียกว่า คลองเมือง ดังนั้นแล้วเมืองนี้นะครับ จึงมีสภาพเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมท้องถิ่น เพราะมีลำน้ำต่างๆ เชื่อมต่อกับชุมชนรวมสมัยอื่นๆ เช่น เมืองศรีมโหสถ ของจังหวัดปราจีนบุรี เมืองโบราณดังกล่าวไม่มีหลักฐานแน่ชัดถึงการเสื่อมสลายเป็นเมืองร้าง ปัจจุบันมีเพียงแต่ร่องรอยของเส้นทางเดินทางจากเมืองศรีพโล ไปเมืองพระรถเรียกว่าถนนพระรถ ถนนนี้ผ่านต่อไปจนถึงชุมชนโบราณศรีมโหสถ ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ในปัจจุบันเรียกว่าถนนขอม จังหวัดชลบุรี โดยเฉพาะที่อำเภอพนัสนิคม ตำบลหน้าพระธาตุที่เดิมเป็นที่ตั้งของเมืองพระรถ เคยเป็นที่ชุมชนเก่าในสมัยทวารวดี จนมาถึงยุคสมัยขอมจึงทำให้ปรากฏมีพระที่แตกกรุออกมา เป็นพระยุคสมัยที่สูงเป็นที่น่าสนใจเป็นอันมาก เป็นพระที่มีชื่อเสียงของอำเภอพนัสนิคม และมีความนิยมในวงการพระมาก จัดว่าหาได้ยากครับ มีชื่อเรียกขานว่า พระร่วงยืน กรุหน้าพระธาตุ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ